เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีนายกรัฐมนตรีประกาศใช้พรกฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึง สามสิบ เมษายน ยันนำพ้นวิกฤตยืนยันไม่ปิดร้านขายของ สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังไม่มีรายงานผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในเรือนจำเร่งตรวจสอบข้อมูลขณะสั่งกักกันสี่เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ สิบสี่ วันหลังเข้าไปสอบข้อมูลในเรือนจำ สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีธนาคารแห่งประเทศไทยยันระบบธนาคารพร้อมให้บริการทางการเงินอย่างต่อเนื่องในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีกระทรวงพาณิชย์เผยเศรษฐกิจโลกชะลอจากโควิดฉุดการใช้สิทธิ FTA-GSP เดือนมกราคมลดลงร้อยละ สิบสองจุดห้าเก้า ล่าสุด สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีกรมควบคุมโรคเผยข้อมูลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกทมนนทบุรีและชลบุรีสะสมสูงสุด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup